แล้ว ไอ้ส้มนี่ก็ไม่ใช่ย่อย ไอ้นี่ก็ชอบไปกวนเขา นี่ มองเห็นความแตกต่างบ้างไหมคะ คุ้นๆกับเด็กตัวนี้บ้างไหม อันนี้ทุกท่านจะจำกันได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นเด็กในบ้านอ้อย แต่อันนี้มันไม่ใช่ แล้วก็มีอีกตัวนึงเดี๋ยวอ้อยให้ดู ส้มลงก่อนแต่ส้มก็ถ้าไม่ใช่อยู่บนตักมึงก็ไปนอน โอ้ย เอาทำไมแล้ว เอ้ย ชุลมุนวุ่นวายนี่ นี่ไอ้ลูกกอกนอนหนุนอยู่เห็นไหมคะ สีดำดำ เห็นไหม ดำทั้งตัวน่ะ พอจะคุ้นๆเด็กสองตัวนี้บ้างไหมคะ <laughs> เด็กสองตัวนี้ก็คือเด็ก6กุมารที่อยู่ในวัดที่ว่ามีคนเอามาทิ้งไว้หลายวันก่อนที่อ้อยไปให้ข้าวให้นมอยู่อะค่ะ พอจะจำกันได้ไหมคะ เด็กอะทั้งหมด6ตัว แล้วก็ตายไป2 รถเหยียบตาย2 เหลือ4 เหลือ4หลวงเบียร์เอาไปเลี้ยงที่วัดนางแก้ว 1ตัว ก็เหลือ3 เหลือ3 อ้อยก็ให้ นมให้อาหารเรื่อยมาเนาะ แล้วเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยน้องหายไป ไอเนี้ยหายไปกับไอตัวดำที่นอนอยู่อะค่ะ ตัวดำนั่นน่ะ ที่นอนอยู่น่ะ มันหายไป อ้อยก็ว่า เอ๊ะ น้องหายไปไหน หาทั่ววัดก็ไม่เจอ ถามพระ พระก็ไม่เห็น ก็เลยว่าสงสัยน้องจะมีคนนำไปเลี้ยง ก็ยังนึกเป็นห่วงนะว่าไม่รู้จะไปอยู่ยังไงมั่ง จะอดจะอยากไหม เพราะน้องยังกินนม คนที่เอาไปเลี้ยง จะให้กินเศษข้าวหรือเปล่า เศษอาหารไหม ก็คิดไปสารพัดตามภาษาคนที่ ดูแลพวกเขาตั้งแต่เล็กๆอะนะคะ จนผ่านไปหลายวัน ถึงเมื่อวานนี้ อ้อยไปให้อาหารเด็กที่วัดเหมือนเดิม แล้วพอนี้ตอนกลับ อ้อยก็กลับทางซอยบ้านเก่าอะค่ะ เพราะว่าซอยบ้านเก่ากับบ้านใหม่เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันเยอะนะ มันสามารถเดินกันถึงอะ พูดง่ายๆ ถึงก็ขับมาในซอยบ้านเก่า พอเกือบจะถึงปากทาง เห็นไอ้สองตัวนี้แหละ ไอ้เนี่ยกับไอ้ดำน่ะ เที่ยวเดินเล่นอยู่ อ้อยก็มองเลย ว่ามันอยู่บ้านไหน มันอยู่กับใคร ก็เลยไม่เห็นใคร ก็เลย เดินไปอีกบ้านหนึ่งก็ไปถามว่าพี่หมาสองตัวนี้ของใครอ่ะ เขาก็บอกว่านู่นบ้านริมหน้าถนนหนูเอามาหลายวันแล้ว แล้วก็ไม่รู้เจ้าของบ้านไปไหน2วันแล้วขังหมาเอาไว้แล้วหมามันร้อง เขาก็สงสารเขาก็เลยปล่อยออกมา เขาขังไว้หลังบ้านนะคะ หลังโซนล้างจานอะ แล้วก็ เขาก็เอาออกมาแล้วก็เขาให้กิน ไอ้นมอันนั้นนะคะนมจืดดัชมิลนะนมวัวนะ ถึงไอ้เราก็แบบ คือถ้ามีคนเอาน้องไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงแบบ ให้กินดีอยู่ดีนั่นเราก็ ถือว่าเป็นบุญของเด็กๆเราว่าดีใจกับเด็กด้วยซ้ำมันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระเรา หมาไม่ใช่เป็นหมูเป็นวัวที่แบบยิ่งมีเยอะๆยิ่งดีอะแต่นี่หมาแมวนะให้ฟรีเพื่อนยังไม่อยากเอาเลยอะ ถึงถ้าเอาไป แล้วเลี้ยงเด็กแบบนี้นั่น คือ เราไม่โอเคอะ อ้อยพูดกับคนตรงนั้นเลยนะอ้อยบอกว่าเด็กพวกนี้เนี่ยมันทั้งหมด6ตัวนะแล้วมันโดนรถเหยียบตายไป2แล้วพระเอาไปตัวหนึ่งมันก็เหลือ3แล้วเรานั่นดูแลคือทุกคนแถวเนี้ยจะรู้หมดแหละว่าอ้อยเป็นคนที่ให้ข้าวให้อาหารหมาแมวอยู่ในวัดน่ะรวมทั้งป่าปามอะไรแบบนี้เขาจะรู้ไงอ้อยบอกว่าอ้อยซื้ออาหารวันนึงกระสอบ กับข้าวสาร ถ้าวันไหนไม่ได้กินอาหารก็คือกินข้าวหุงข้าววันเป็นหม้อเบอร์40เด็กไม่เคยอดเลยนะอ้อยให้กิน เนี่ยในวัดนี่คือกล้าพูดเลยไม่เคยอดแม้แต่วันเดียว ยิ่งไอเด็กเล็กในกินวันละ2มื้อค่ะ เช้าเย็นเพราะว่าน้องยังเป็นหมาเด็กยังต้องกินนมแม่แต่เมื่อเขาไม่ได้กินเราก็ต้องอัดอาหารอย่างอื่นให้เขาแทนอ้อยก็พูดกับเขาแบบนี้ค่ะอ้อยบอกว่าถ้าเอามาแล้วมาเป็นแบบเนี้ย อ้อยพากลับดีกว่า อ้อยเขาก็เลยบอกเออพากลับไปเถอะน้องสงสารมันเที่ยวเดินอยู่ข้างถนนแบบนี้เดี๋ยวไม่นานรถก็เหยียบตายอะไรแบบนั้นไง อ้อยก็อุ้มมาทั้งไอ้ตัวนี้แล้วก็ทั้งไอ้ดำ อ้อยก็อุ้มกลับมา มาถึงบ้าน <laughs> พ่อมันเหมือนจะเป็นลมพ่อมันมาจากไหนอีกอะ <laughs> เราก็บอกว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แกว่าโอ้ยแค่ไอ้สี่กุมารนี้แกก็เวียนหัวแล้วนี่ดูนะเห็นไหม คือ แมวอ่ะถ้าแมว50ตัวเนี่ย เราเลี้ยงได้นะคะไม่เป็นปัญหาถ้ามีให้มันกิน แต่หมานี่อย่าว่า50ตัวสัก10ตัวก็รำคาญแล้วค่ะเพราะมันเห่ามันหอน เหมือนอย่างไอ้เด็กหน้าบ้านน่ะที่อยู่กันน่ะ ใครเดินผ่านมันก็เห่า หมาไหนเดินผ่านมันก็เห่า ไม่รู้วันไหนเจ้าของบ้านได้อัญเชิญออกทั้งคนทั้งหมานะได้ไปอยู่วัดกันจริงอะ ยิ่งช่วงนี้เจ้าของบ้านไม่ปลื้มอยู่ <laughs> ไม่ปลื้มเพราะว่า ค้างค่าเช่าบ้านเขา จ่ายค่าเช่าบ้านช้า เขาจะอัญเชิญออกไม่รู้วันไหนแหละ ได้ไปอาศัยศาลาวัดอยู่กันนะ ถึงเนี่ยพอเอามากลับมา ก็ปวดหัวไม่รู้จะไปไว้ไหนอีก เพราะว่าไอ้ลำพังแค่ไอ้แก๊งนี่ก็สี่กุมารเนี่ยมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ ก็ยังคิดเลยว่าจะทำยังไง ยังเพิ่มมาอีก2ตัวแล้วทีนี้จะทำยังไงนี่ คือถ้าเหมือนว่าอ้อยอยู่ที่มีบ้านอยู่ตรงที่ดินที่ว่าอ้อยซื้ออะ ไอ้นั้นไม่เป็นไรเลย อย่างน้อย ค่าที่น่ะเราผ่อนเดือนละ 5,000 5,000 เราไม่ต้องเช่าบ้านใช่ไหม เราก็ไปสร้างลูกหนำอยู่ กั้นรั้วเขาให้ มิดชิด อย่าให้เด็กออก เด็กมันก็อยู่กันได้อะ เพราะมันห่างไกลบ้านคน มันไม่อยู่ติดใคร มึงจะเห่ามันก็ไม่เป็นไร มึงจะหอนก็ไม่เท่าไหร่อะ แต่นี่อยู่บ้านแบบนี้ ไอ้ไรกันแล้ว นกกันอีกแยะ มันชอบไปแหย่แมว อันนี้อยู่บ้านแบบนี้แล้วบ้านเช่าด้วย โอ้ย ปวดหัวปวดจิต ไม่รู้จะทำยังไง เพิ่งเสร็จเรื่องลูกไอ้ด้าไป นี่มาเจอเด็กนี่อีกแล้วถึงถ้าจะเอากลับไปไว้ที่วัด อ้อยก็กลัวว่า เขาไปเอากลับมาอีก หรือว่าคนอื่น เอาไปอีก นั่งห่วงก้างอยู่แบบเนี้ย ทำให้มันเป็นปัญหากับตัวเราเองงั้น แต่ถ้าจะไม่เป็นห่วงมัน มันก็เป็นไปไม่ได้อีก เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้ไปเลยนะมันเรื่องนึง แต่พอเรารู้แล้วมันกังวลอะ เพราะว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งวันก่อนนี่อ้อยยังรู้สึกเสียใจจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ลูกหมาเท่านี้เหมือนกันในวัดอะ อ้อยนี่แหละเขาเอามาทิ้ง เขามาทิ้งนอกวัด แล้วอ้อยเจอ อ้อยก็เลยเอามาไว้ในวัด พอไว้ในวัด แล้วอ้อยก็ให้ข้าวตามปกตินี่แหละค่ะ ลูกหมารุ่นนี้แหละ ถึงมันมีอยู่คนหนึ่ง มันรู้จักกับคนหน้าบ้านอ้อยนี่แหละค่ะ มันบอกเออ ตัวผู้ตัวเมีย เราบอกว่าตัวผู้มัน เออ เอามาแต่เอามาให้ผมนี่เดี๋ยวผมเอาไปเลี้ยงวะ ไอเราก็ว่าเออ เลี้ยงให้ดีนะ ปะโนปะนีปะนัน เราก็สั่งเลยนะ เพราะเราเป็นห่วงไง เออ ผมเลี้ยงดี ผมไม่ให้อดนะ ปะนันปะนี เราก็เออโอเค มันท่าทางมันอยากได้ มันคงเลี้ยงดีแหละเนาะ เราคิดแบบนั้น พอผ่านไปสักประมาณ2เดือนได้มั้ง มันมาเที่ยวที่หน้า มาหาคนที่อยู่หน้าบ้านอ้อยนี่แหละ อ้อยเห็นพอดีอ้อยก็เลยถามถึงลูกหมาว่าเป็นยังไงมั่งอะน้อง โตหรือยัง มันบอกตายแล้ว บอกอ้าวตายตั้งแต่เมื่อไหร่ ตายนานแล้วจังวะ ตายนานแล้ว อ้อยถามว่าเป็นอะไรอะ มันขี้ไม่ออกว่ะ มันตาย มันขี้ไม่ออก เราแบบ เออ นั่นถ้ามันยังอยู่ในวัดมันอาจจะไม่ตาย เพราะว่าอ้อยให้อาหารเด็ก อ้อยก็สังเกตเด็กแต่ละคนไง แต่ละตัวไง ยิ่งเด็กเล็กๆ อ้อยจะสังเกต อ้อยก็เลยคิดว่าเออนี่ถ้ากูไม่ให้ไปในวันนั้นน้องคงไม่ตายมั้ง คือบางทีอ่ะ คนที่เอาไปเขาก็เลี้ยงตามเวรตามกรรมเนาะ ไม่ใช่จะว่า ไอเด็กได้บ้านไปแล้วได้บ้านที่ดีอะเราก็ คือบุญแต่มีให้เด็กมันไปนี่มันจะได้ไม่เป็นภาระเรา แต่ถ้าไปแล้ว เด็กไปอยู่แย่กว่าอยู่ในวัดน่ะ อย่าให้ไปดีกว่าค่ะ อย่างน้อยอยู่ในวัดมันได้กินทุกวัน ถึงแม้แค่วันละมื้อแต่มันก็ได้กินอิ่ม อย่างน้อยอะนะ แล้วก็ไม่มีใครทุบตีมัน ไม่มีใครทำร้ายมัน เนี่ยพอ เจอแบบนี้ขึ้นมาอีกอ้อยเลยแบบ เครียดเลยไม่รู้จะทำยังไงอีกไม่รู้จะหาที่ไหนให้มันอยู่ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอีก มึนจัง เพราะว่าจะเอาไปฝากลุงที่สงขลาก็คงไม่ใช่แล้วค่ะสงสารแกเหมือนกัน ลำพังตัวแกเองก็พิกลพิการอยู่ แล้วไหนจะลูกไอ้ด้าสองตัวแล้ว เราก็เนาะเกรงใจเขา ปวดจิตปวดใจ